สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นเรื่องของระบบใบลานะครับ โดยระบบหลักจะเป็นระบบ CRUD คือสามารถเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลได้ หลักการทำงานก็เริ่มจากเขียนใบลาคือเพิ่มข้อมูลนะครับ ชื่อตำแหน่งประเภทการลา สาเหตุ ลาตั้งแต่วันที่ จนถึงวันที่นะครับ อันนี้สมมุตินะครับ ก็เป็นสองวัน ที่อยู่ติดต่อระหว่างลา หลังจากที่กรอกข้อมูลบันทึกข้อมูลลงไปแล้วนะครับ ข้อมูลก็จะลงมาในตารางแบบนี้ จากนั้นก็มาสร้างใบลา โดยใบลาเนี่ยจะเป็นรูปแบบของ พี ดี เอฟ นะครับ อันนี้เป็นใบลาที่สร้างแล้ว อย่างคนแรกก็กดดูใบลานี้ ข้อมูลมันยังไม่สมบูรณ์นะครับ ก็อาจจะต้องไปทำต่อหรือว่าปรับเพิ่มเติมนะครับ มาดูคนที่สร้างแล้วนะครับ เวลาเราจะสร้าง พี ดี เอฟ หรือว่าสร้างตัวใบลาครับ ก็ต้องมากดปุ่มนี้ คนนี้คือสร้างแล้วก็จะมีสวีทและแจ้งเตือนว่าคุณสร้างไฟล์แล้วต้องการจะสร้างอีกหรือไม่ ถ้าต้องการสร้างอีกก็กดต้องการ ถ้าไม่ต้องการก็ยกเลิกนะครับ เพราะว่าต้องการ เราก็แก้ไขข้อมูลได้นะครับ แล้วก็บันทึก ทีนี้คนนี้ยังไม่ได้สร้างที่เราเพิ่งกรอกข้อมูลมานะครับ คนสุดท้ายนี่ก็กดสร้างใบลา เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับ ถ้าข้อมูลมันถูกต้องก็ไม่ต้องแก้อะไรก็กดบันทึก รอสักครู่หนึ่งมันจะสร้างใบลา เป็นรูปแบบไฟล์เป็น พี ดี เอฟ นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวโมดอลก็จะปิดไปแล้วก็จะมีไฟล์ตัวนี้มาปรากฏ เป็นแบบนี้นะครับ ตัวเทมเพลตจะเป็น Google Slide นะครับ แล้วก็พื้นหลังตัวนี้เป็นรูปภาพแบบ พี เอ็น จี แล้วก็ตั้งค่า ตั้งค่าเอาของข้อความมาใส่ อันนี้เป็นตัวเทมเพลตนะครับ นี่กล่องข้อความถ้าจะใส่เพิ่มเติมก็ไปปรับข้อคำถามนะครับ แล้วก็ปรับตัวนี้เพิ่มเติม นี้ในชีตนะครับ ในส่วนที่จะต้องแก้ไขนะครับ หลังจากที่ได้ไฟล์ไปแล้ว จะต้องมาแก้ตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็น ไอ ดี Google Slide นะครับ เอา ไอ ดี Google Slide มาใส่กับ ไอ ดี Folder นะครับ เปลี่ยนอยู่สองจุดแค่นี้นะครับ ก็สามารถลบได้ ลบได้นะครับ แก้ไขได้ เพิ่มได้ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ